สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้
Okay.
มาดริดดาร์บี้แมตช์ OKJdum สนับสนุนโดย Line @AZSoccer ลุ้นสนุกสไตล์คลาสสิก add ได้เลยที่ @AZSoccer ตี 3ตรงนั้นพวกแกนะเป็นพวกถ้วยของสเปนอย่างโกปาเดลเรนะจ๊ะ อันดับ 2 รองจากฝูงเรอัลมาดริดราชันชุดขาว เปิดบ้านพบอันดับ 4 แอตเลติโกมาดริดตามหมีนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
โดยเรอัลชนะ 3 แพ้ 2 จาก5นัดหลังสุดนะ ส่วนแอตเลติโกชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มพอกันเพียงแต่ว่า head to head จะนำไปหามาให้ 5 เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเรอัลชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้แอตเลติโก 1 นัดเท่านั้นเองนะจ๊ะ เอาตัวผู้เล่นหน่อยนะมาดริดวันนี้นะทีโบกูตัวนะไอแดมิลิเตานะตรงกลางเป็นเฟเดวาลเวเดเอเดโรกามาวินกาอะไรพวกนี้เนาะน่าจะได้โอกาสในฟุตบอลถ้วย
Okay.
ข้างบนวินิซิอุสจูเนียร์คาริมเบนเซม่านะจ๊ะ ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะประตูเป็นยานโอบลักเกมรับก็พวกมาริโอเอลโมโซเซฟานซาวิชพวกนี้ตรงกลางโรดิโกเดปอลเจฟเฟรย์กงด็อกเบียข้างบนใช้อัลบาโรโมราต้ากับอองตวนกริสมันนะ คู่นี้มาดริดบังคับชนะ 1 ประตูเนี่ยนะพวกแกโอเค 50% อยากโอเค 100% ฟินเฟอร์ต้อง 2 ประตูห่าง ซึ่งเราดูแล้ว
Okay.
มาดริดเล่นในบ้านเจอแอตเลติโกเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะในช่วงหลังอ่ะวันนี้น่าจะชนะได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อโอเคฟินเฟอร์กันแล้วกันนะจ๊ะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยของเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆไป Subscribe สั่นกระดิ่งกันได้นะ แล้วก็รวมไปถึงใน TikTok Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะหอยหลอดนะ เหมือนเดิมนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเว้ย